ถ้าพูดถึงเชียงใหม่ คุณจะนึกถึงอะไร No idea สินะ ได้ เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง เพราะถ้าพูดถึงเชียงใหม่เนี่ย ก็ต้อง รถแดง สามกษัตริย์ ประตูท่าแพ ประตูเชียงใหม่ ถนนงัวลาย กาดหลวง กาดเมืองใหม่ คลองแม่ข่า นิมมาน วันนิมมาน ถนนสิริมังคลาจารย์ สวนสัตว์เชียงใหม่ สะพานนวรัตน์ สะพานนครพิงค์ สะพานจันทร์สม สะพานขัวเหล็ก แล้วก็
ดอกไม้
วัดพระสิงห์ วัดเจดีย์หลวง วัดอุโมงค์ วัดพันเตา วัดโลกโมลี วัดเชียงมั่น วัดสวนดอก วัดเจ็ดยอด วัดเกต วัดเจ็ดลิ้น แล้วก็ไหว้พระด้วย
ดอกไม้
กาแฟ คาเฟ่ ขนมจีน ข้าวซอย แกงกระด้าง น้ำพริกหนุ่ม แกงฮังเล ข้าวเงี้ยว ขันโตก ไส้อั่ว แคบหมูที่ไม่ใช่เคฟหมู และถ้าพูดถึงเพลงก็ต้องนึกถึงจรัลมโนเพ็ชร แล้วก็ไม้
ดอก
ดดดอกอะไรนะ
ขอเชิญชวนมาเที่ยวมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด วันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สวนบกหาดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อีกทีได้ไหมครับ
ขอเชิญชวนมาเที่ยวมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด วันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สวนบกหาดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อ โอเคเลย Miracle of Precious Flora เชียงใหม่ Flower Festival มหัศจรรย์แห่งพฤกษา ความงามเหลือค่านครเชียงใหม่ มหกรรมไม้ดอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด วันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาด จังหวัดเชียงใหม่
แล้วมาร่วมสร้างความทรงจำที่อบอวลไปด้วยหมู่มวลดอกไม้นานาพันธุ์ที่จะทำให้คุณหลงรักเชียงใหม่แบบไม่ทันตั้งตัว แล้วเจอกันนะคะ